Cloy, are you ready? Yes OK, a y let's start This is an u n c o n d i t i o n e r อ่ะพูดดังๆังหอีกครั้งหนึ่งหันมาดูกล้องค่ะ This is This is an unconditional dream o d e Good This is light switch OK A light switch อ่ะพูดอีกครั้งต้องนี่ นะต่อไป This is a bird เออ very good This is a dog นะอือค่ะรอยพยายามหันหน้ามาดูครูด้วยค่ะลอยหันหน้ามาดูครูอ่าคือ This is a table good This is a chair อ uh ือขอกล่องของเล่นข้างหลังหนูอ่ะลูกข้างหลังหนูกล่องของเล่น This is a toy bus บอกเดียวใช่ไหมคะถ้าเป็นผู้โพจน์ล่ะหลายบอก these are เติม s ด้วยเอาใหม c u s h i o n เติม s อ uh, ่ะ one อีกครั้งหนึ่ง one more time again This very good อ่ะต่อเลยค่ะเก้าอ <This S 1> ี้ตัวนั้นว่ายังไงนะมันสูง up good These are? These are windows. Ah, uh, one more time. These are windows. Good. This is cushions. This is a curtain. This is a cushion. curtain. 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 Ah, look at Curtain. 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 Ah, this is a curtain. This is a curtain. Ah, good. Ploy, what's that? What's that? That is an air conditioner. Ah, one more time. One more time. That is an And a look an, right? My phone is on right, on That is that is air conditioner. Right? That is, that is conditioner. That's it, an air conditioner. One more time. One more time. That is an television. Good. That is a two television. Ah, uh, again, please. This is a as <laughs> that is a television. That that is a that is a, a television. That is a OK a y and this is a laptop laptop one more time this is a laptop good this is a CD player good แปลงรบกระดาษเนาะหันหน้ามาทางคุณ อะได้ไมั้ยอะได้ไมั้ยคิดก่อนอะ this, ได้ Uh, one more time. This is an eraser. อ่ h ต่อไป This is a white box. Ah, หันมาทางคุณครูบ้างพูดอีกครั้งหันมาหน้ามาจาง This is a white box. Ah, okay. แล้วแล้วปากกาที่เขียนกระดานล่ะน้องพลอย ปากกาที่เขียนกระดานว่ายังไงมันไม่ใช่ปากกาไม่ใช่เพนนะจำได้ไม่ได้ครูสอน this is a... ขึ้นตนน้นด้วยเมมเม this is a marker อ่ะพูดดังๆ this is a m a t k e r very good อ่าต่อไปไหนต่ออีกเร็วนู่นนูนข้างหลังข้างหลังไม่ไม่พูดเลยเหรอ g o ดแอนน์ o ี่ค o แล้วมันเป็นดินสองไง Color Color Pencil ส ah, ีสีสีส i สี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 ส l สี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 ส a สีสีสี a ีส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 ี l ีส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 ี อ่า ah, this is a basket อ ah. ah, ่าอ่าต่ออะไรนะที่น้องพลอยเมื่อ,อ,อกคคี้ที่น้องพลอยบอกคุณครูไม่ใช่ที่น้องพลอยชี้ไปอะลูกชี้ไกลๆอะนน่นโน่นข้างบนอะที่หนูชี้อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยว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 ข้างบนอ่าตรงนน้นอะไรแล้วนะ this ่ h <that> ไปยืนไปยืนตรงนูน้นอีกเดินไปอีกเดินไปอีกเดินไปอีกลูก <that> แต่มันไกลนะมันไกลนะ that อาพูดดังๆอีกครั้งหนึ่งโอเคมีอีกไหมคะมีอีกไหมน้องพลมีอีกไหมลูกที่หนูยังไม่ได้แนะนำหรือว่าหนูอยากจะพูดไม่มีออาเซ y goodbye โอเค